สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณ เลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและชุด 2 ตัวล่างให้กับสมาชิก ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการซื้อสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่3 ตัว 2 ตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่10วัน ที่1 ธันวาคม 2565 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษนะครับ ซึ่งทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก827 2ตัวบน27เลขท้าย2ตราง11ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก770 2ตัวบน70เลขท้าย2ตราง32และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก353 2ตัวบน53เลขท้าย2ราง06นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่1 ธันวาคมครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้าย3ตัวบนหวยฮานอยปกติซึ่งออก770นะครับมาเป็นแนวทางการคิด คำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับหลักร้อยผมนำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี1689ครับ1689หลัก10ครับนำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวมี1368ครับ1368และหลักหน่วยครับ นำเลข0คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวนะครับ4ตัว2478ครับ 7 8 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย งวดประจำวันที่2ธันวาคมครับมาดูการจับคู่ในชุด2ตัวบนครับนำหลัก10 4ตัว1 3 6 8จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 4 7 9ที่ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ1วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว ได้1 2 1 4 1 7 1 8ครับ3วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว3 2 3 4 3 7 3 8 6วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้6 2 6 4 6 7 6 8 8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้8 2 8 4 8 7และ88รวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดนะครับ มาลุ้นครับ16ชุดนี้จะมาตามสูตรไหมครับส่วนชุดดึงเด่นครับ ผมก็จะตัดจาก16ชุดในสมาชิกดูนะครับมาดูหลัก10ครับ4ตัวครับ1 3 6 8ครับ1 3 6 8ดึงเลข1ครับและดึงเลข6นะครับวางหลัก10ครับ หลักหน่วย4ตัวครับ2 4 7 8ครับ2 4 7 8ดึงเลข4ครับดึงเลข4และดึงเลข8นะครับวางหลักหน่วยผมนำหลัก10 2ตัว1และ6จับคู่หลักหน่วย2ตัว4และ8ครับในชุดดึงเด่น2ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดเด่นครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมี1 4 1 8 6 4 6 8 4ชุดครับ1 4 1 8 6 4และ6 8 4ชุดใน4ชุดนี้เป็นชุด2ตัวบนหวยฮานอย ในงวดวันที่2ธันวาคมครับในชุดมาดูชุด3ตัวบนครับ ผมก็จะนำหลักร้อยครับหลักร้อยมาดูหลักร้อย4ตัวครับ1 6 8 9ครับ1 6 8 9ดึง2ตัวครับดึงเลข8ครับและดึงเลข9ครับวางหลักร้อยนำมาจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบน4ชุด1 4 1 8 6 4และ6 8ในชุด3ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ8วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุด ได้8 1 4 8 1 8 8 6 4 8 6 8ครับ9วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัวบน4ชุด ได้9 1 4 9 1 8 9 6 4และ9 6 8รวมทั้งหมดในชุด3ตัวบนสรุปจับคู่ไว้8ชุดนะครับเป็นชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเน้นชุดรองครับผมก็จะตัดให้สมาชิกดูนะครับ ในชุด3ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้8ชุดชุดเน้นผมเน้นไปที่นะครับเน้นไปที่964นะครับเน้น964ชุดรองครับรองที่814ครับ รอง814เน้น964และรอง814นี่คือชุด3ตัวบนครับส่วนชุด2ตัวบน ดึงเด่นไว้4ชุดครับ1 4 1 8 6 4 และ 68 ครับชุดเน้นเน้น 64 ครับเน้น 64 รอง 14 ครับรอง 14 นะครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย3ตัวบนและ2ตัวบนชุดเน้นและชุดรองหวยฮานอยนะครับมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP แต่สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับมาดูเลขท้าย2ตัวล่างกันต่อครับ ในชุดเด่น2ตัวล่างนะครับเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยงวดล่าสุดครับวันที่1ธันวาคมออก32ครับ งวดล่าสุดออก32ครับ หลัก10ครับนำเลข3คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี3 4 5 6ครับ3 4 5 6หลักหน่วยครับนำเลข2คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ4ตัวครับ4ตัวคำนวณได้มี1 2 7 8ครับ1 2 7 8นะครับนี่คือหลัก10และหลักหน่วยเลขท้าย2ตารางหวยฮานอยครับ ในหลัก10 4ตัวครับ3 4 5 6ครับ3 4 5 6ดึงเลข4ครับดึงเลข4และดึงเลข6วางหลัก10ครับหลักหน่วย4ตัวครับ1 2 7 8ครับ1 2 7 8ดึงเลข7ครับดึงเลข7และดึงเลข8 2ตัวครับวาง หลักหน่วยครับผมจะนำหลัก10 2ตัว4และ6จับคู่หลักหน่วย2ตัว7และ8จะได้ชุดดึงเด่น2ตัวล่างหวย ฮานอยแดงครับในชุด2ตารางที่สรุปจับคู่เด่นไว้นะครับก็จะมี4 7 4 8 6 7 6 8ครับจากการนำหลัก10ดึงเด่น2ตัว4และ6จับคู่หลักหน่วย2ตัว7และ8ครับใน4 7 4 8 6 7และ6 8ใน4ชุดนี้ครับใน4ชุดนี้ชุดเด่นครับเน้นไปที่68นะครับเน้นไปที่68รองไปที่47ครับจาก4ชุดนะครับดึงเด่นมาเน้นไปที่68รอง47นี่คือข้อมูลเลขท้าย2ตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP สูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 น.ถึง 18:30 น.ครับมาสรุปเลขเด่นหวยฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณสรุปจากผู้เด่นในชุด2ตัวบน2ตัวล่างไว้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ1 4 1 8 6 4 6 8 4 7 4 8 6 7และ68รวมทั้งหมดนะครับเป็น7ชุดนะครับเพราะ68ซ้ำกัน2ตัวครับซ้ำกัน2ตัวเป็นเลขเด่นด้วยครับใน2 68ครับมาลุ้นกันครับว่าใน7ชุดนี้จะมาตามสูตรดึงเด่นในชุด2ตัวบน2ตัวล่างหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย2ตัวบน2ตารางของหวยฮานอยมาได้ทั้ง3ฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับมาดูชุดเน้นครับ3ตัวบนเน้นไปที่ 964 นะครับ เน้นที่ 964 2 ตัวบนเน้น 64 2 ตัวล่างเน้น 68 ครับ นี่คือชุดเน้นครับ ชุดเน้นส่วนชุดรองครับ 3 ตัวบนรองที่ 814 ครับ รอง 814 2 ตัวบนรอง 14 2 ตัวล่างรอง 47 ครับ นี่คือชุดรองครับ ส่วนเลขวิ่งครับ เลขวิ่งบนครับ เน้นเลข 4 วิ่งล่าง เน้นเลข 6 ครับ บน 4 ล่าง 6 นะครับ นี่คือเลขวิ่งครับ ในชุดเน้นและชุดรองชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับ มี 6 4 6 8 1 4 4 7 พร้อมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่ 4 6 6 4 เป็นเลขเด่นที่สุดหวยฮานอย ในงวดวันที่ 2 ธันวาคมครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP แต่สูตรแนวทางสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติ รอบ 18นาฬิกา15 นาทีถึง 18นาฬิกา30 นาทีครับ นี่คือข้อมูลแนวทางเลขเด่นหวยฮานอยครับ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ตัวเลขที่ได้นำมาลงให้สมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสูตรนี้จะเดินหน้าเราไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากกันได้ในงวดวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตาม รับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ลงคลิปสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ